พามาดูข่าวที่สำคัญนะวันนี้ ZipMex นะเอ่อเมื่อวานนะครับมีการแถลงการที่เอ่อซิปที่รัฐสภานะครับที่ก้าวไกลอยากให้ทุกคนฟังดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ
นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล
แต่เสียงจะเบาเนาะ
ได้ยื่นญัตติเพื่อตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษากฎระเบียบนะครับของตลาดทุนแล้วก็ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คำว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือ กลต.ตลาดหลักทรัพย์และธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เอ่อ จริงๆญัตตินี้จะเข้าในวาระการประชุมในวันนี้แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะพิจารณาถึงหรือเปล่านะครับ
ก็เดี๋ยวเอ่อเอ่อผมอธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันนะเขาพูดค่อนข้างนานนะครับก็เดี๋ยวจะมีญัตตินะครับก็พรรคก้าวไกลแหละนะเขาจะเอาญัตติเข้าไปสองญัตติหนึ่งก็คือ
คณะกรรมาธิการวิสามัญ และสภาพรรคไกลก็มีหน้าที่ เกี่ยวกับสอบข้อเท็จจริงใน ในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ในชื่อญัตติเนี่ย
Stark สองคือ ZipMex นะครับก็จะเอาเข้าไปพิจารณาสภาเนื่องจากเอาแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ
ตั้งไว้ชัดเจนว่าเกี่ยวเนื่องกับกรณีของสตาร์นะครับ นั่นคือขั้นตอนทางสภา
ดำเนินการ ปกติแล้วมันไม่มันไม่คืบหน้านะครับฟ้องแล้วมันก็คาไว้อย่างนั้นนะหน่วยงานภาครัฐอันนี้คือผู้เสียหายเขามามาเองนะแล้วก็บอกว่า
อยากจะเชิญสสธรรมนะฮะ ครับ ครับ
ดำเนินการไปก็เท่านั้นนะไม่กระเตื้องเลย
เอ่อสส รุ่งเจิมนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตคลองเตยวัฒนานะครับก็เสริมทางท่านสุรพงษ์นิดนึงนะครับ
ก็จะนำขึ้นไปเป็นวาระพิเศษเลยนะครับ
เยอะนะครับเมื่อกี้เพิ่งสอบถามไปครับผู้ถือหุ้นกู้เข้าขายมาห้าล็อตนะครับก็เกือบ ห้าพัน คน ที่ถือหุ้นกู้แล้วคนที่ถือหุ้นปกติอยู่แล้วนะครับอย่าลืมนะครับบริษัทนี้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ มหาชนนะครับ
อืม
กลต.มีหน้าที่มาคุ้มครอง
ก็ชัดเจนนะบอกว่าบริษัทที่จดในตลาดหลักทรัพย์นะเป็นเอ่อของมหาชนนะครับกลต.มีหน้าที่มาคุ้มครองนะครับ
ไม่ถูกต้องนะครับเงินมันหายไปหมดแล้วนะครับ
แล้วก็คนซื้อหุ้นกู้เยอะแยะมากมายนะครับแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้กลต.อยู่ตรงไหนครับทุกคนทุกคนตั้งคำถามหมดเลยนะทั้งกรณีทั้ง ZipMex ZipMex นี่ถ้าใครอยู่ในช่องนี้ก็รู้อยู่นะมันมันมันปีหนึ่งแล้วนะ กลต.อยู่ตรงไหนความชัดเจนอยู่ไหนไม่ได้ตามเรื่องให้ประชาชนเลยผู้เสียหาย เสียหายเป็นพันล้านนะมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้หรอกนะครับณวันที่เสียหายเกือบ ห้าพัน ล้านนะวันนี้ถ้าตีมูลค่ามันก็อาจจะน้อยลงละเหลือ สองพัน กว่าล้านแล้วแต่ราคาของของของเหรียญนะแต่วันนั้นน่ะมันเยอะนะ วันนั้นมันก็เยอะมากแล้วก็นี่ก็ Stark อีกนะครับจะบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผมมองว่าตรงนี้เป็นเป็นคำพูดที่ไร้ความรับผิดชอบเกินไปนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงใช่ครับแต่ต้องอยู่ในกติกาที่เราได้คุยกันไว้ ตรงไหนที่มันเป็นกติกาที่เราคุยกันไว้ตรงนั้นต้องไม่เสี่ยงสิเพราะตรงนั้นมันมีการกำกับดูแลไว้ชัดเจนนะฮะมันต้องไม่มีความเสี่ยงตรงนั้นสิแต่ถ้ามันจะเป็นความเสี่ยงตรงที่มัน มันมันเป็นจุดที่เออมันมันเสี่ยงได้อันนี้ผมว่าประชาชนพร้อมจะเข้าใจ ในกรณีของ Stark เนี่ยประชาชนไม่เข้าใจนะครับว่าไอ้ความเสี่ยง ที่ว่า เรื่องของการเปิดบิลเท็จ เรื่องการการขายของแล้วเปิดบิลแล้วมึงไม่ส่งของอะเอางี้ดีกว่า นะคือคือคุณคุณดูงบรายงานเก่งแค่ไหนอะคุณก็หาไม่เจอหรอกนะครับคุณเอารายงานไปให้เขาดูเขาก็ต้องบอกว่าโอ้บริษัทนี้ดีมากนะ เราก็เรียนการดูงบมาตลอดนะฮะดูเสร็จปั๊บลงทุนนะ ปรากฏว่าโดนนะฮะโดนความเสี่ยงแบบนี้ผมว่าประชาชนไม่ควรจะต้องได้รับนะฮะเพราะว่า เอ่อไอ้นี่เรียกการฉ้อโกงชัดเจนมันมีการวางแผนเป็นกระบวนการมันมีการพูดกันมาเอ่อค่อนข้างเยอะนะฮะพูดพูดเรื่องนี้กันมาตลอดก็ผมว่าประชาชนไม่ควรจะต้องโดนเรื่องพวกนี้นะฮะก็อาจจะต้องไปดูเรื่องนี้ด้วยนะฮะว่าเฮ้ยมัน มันจะปรับยังไงนะแล้วก็เขาก็คงจะร้องละผมก็ผมก็เห็นด้วยที่กลต.ก็นิ่งไปนะฮะแล้วก็ คำอธิบายมันก็ไม่ค่อยชัดนะฮะเรา สื่อก็นำเสนอก็เยอะนะฮะเราก็ทุกคนผมว่าทุกคนเข้าใจสถานการณ์ดีนะว่าเนี่ยมันคือ มันคือการวางแผนมาเป็น step step เลยนะฮะก็ อันนี้คือกรณีของ Stark นะครับแล้วก็จะมีการนำเป็นญัตติวิเศษก็อย่างน้อยก็โอเคนะฮะเรื่องของการเอาเข้าไปผมไม่รู้หรอกผมจะเป็นยังไงแต่อย่างน้อยมันก็เป็นมิติใหม่ที่ เอ่อมันก็มีการ การหยิบเข้าไปบายพาสเข้าไปนะจากกระบวนการปกติแล้วมันไม่กระเตื้องเนี่ยมันก็ต้องมีกระบวนการอื่นบ้างไหมที่เพื่อจะนำพาไปต่อนะฮะ
ปล่อยให้คนติดลอยนวลไม่ได้ครับต้องเอามาลงโทษครับขอบคุณครับ
อ่าก็พยายามจะลงโทษอันนี้คือเคสแรกนะที่เป็น ZipMex อ่าเป็นเป็น Stark นะ
สั้นนะครับจริงๆคณะ
ผมก็คงจะให้ฟังทั้งหมดไม่ได้นะมันยี่สิบเอ็ดนาทีนะ
เป็นญัตติด่วน
ผมจำได้ว่า ZipMex อยู่ประมาณสักนาทีที่เอ่อสิบสาม
เรายื่นเป็นญัตติ ปรากฏว่า
สิบสี่ นะครับ
สำหรับวันนี้นะคะผู้เสีย
อ่า อันนี้กรณีของ ZipMex นะฮะ ยื่นหนังสือนะครับ อ่า ก็ ถ้าใครจำได้นะครับก็ผู้เสียหายที่ยื่นซองนี่ก็คือผู้เสียหายที่ ที่มาออกช่องเราเนี่ยแหละนะฮะออกสัมภาษณ์กับผมไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับถ้าใครไม่เคยไปดูก็ไปดูแล้วนะเอ่อสารเอ่อ นั่นแหละที่เคยมาออก ในช่องด้วยกันแล้วก็สัมภาษณ์กันนะครับก็มีการยื่นซองกันเรียบร้อยแล้ว นะเอ่อก็ใจความหลักๆแล้วก็คล้ายๆกันนะครับว่าเอ่อกระบวนการปกตินะฮะมันไม่มันไม่กระเตื้อง
สวัสดีค่ะ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะดิฉันชุติมาโคชพันธ์นะคะ บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะคะ ตอนนี้นะคะผู้เสียหายที่อยู่อยู่ข้างๆนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของผู้เสียหายจากกรณีสินทรัพย์ดิจิทัลที่ซื้อโดยบริษัท ZipMex ซึ่งอยู่ในกลตเช่นกัน เมื่อกี้ท่านเห็นในกรณีของ Stark แล้ว นั่นก็เห็นแล้วว่าเป็นปัญหาจากการบริหารจัดการของกลตเช่นเดียวกันค่ะ สินทรัพย์ดิจิทัลที่มีอยู่นะคะก็เกิดความเสียหายตอนนี้นะคะผู้เสียหายที่มีอยู่ที่ซื้อคริปโตไปแล้วซื้อจากบริษัท ZipMex ไปนะคะตอนนี้ผู้เสียหายมีอยู่ประมาณสองหกเจ็ดหมื่นคนประมาณ หกหมื่นเก้าพัน กว่าคนเกือบเจ็ดหมื่นคนนะคะแล้วก็เป็นมูลค่าความเสียหายประมาณ
หกหมื่นเก้าพันกว่าคนนะฮะผู้เสียหาย
สองพัน กว่าล้านณตอนนี้นะคะ
อืม สองพันกว่าล้านตอนนี้แต่ตอนนู้นมันประมาณห้าพันกว่าล้านนะนะ
นี่คือล่าสุดแต่แน่นอนค่ะเพราะว่าสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันก็มีอัตราแลกเปลี่ยนขึ้นลงตลอดเวลาก็อาจจะมีมูลค่ามากขึ้นในอนาคตถ้าปัญหานี้ไม่ได้รับการแก้ไขนะคะดิฉันในนามสสพรรคก้าวไกลก็ได้รับเรื่องนี้มาแล้วก็ทราบมาจากผู้เสียหายว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค้างคามานานแล้วเป็นปีแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขและสิ่งที่เรากังวลมากก็คือว่าหากเรื้อรังแบบนี้ต่อไปและกลต.ไม่มีการปรับปรุงในด้านการบริหารจัดการนะคะในอนาคตไม่ว่าจะเป็นกลุ่มน้องๆกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือผู้ที่สนใจอยากที่จะซื้อสินทรัพย์ดิจิทัล
ใช่ไหมน่าจะประมาณนั้นนะ ประมาณนะประมาณ เกินปีแล้วนะ
ก็อาจจะเจอปัญหาเดียวกันในอนาคตไม่ว่าจะเป็นบริษัทนี้หรือบริษัทใดก็ตามนะคะซึ่งแน่นอนค่ะในภาพรวมของตลาดทุนเนี่ยมีปัญหาแน่นอนและผู้ที่อยากจะเข้ามาตรงนี้ก็อาจจะหวาดกลัวก็อาจจะไม่ได้เข้ามาท่านจะเห็นแล้วว่าเมื่อกี้ Stark ก็มีปัญหา ZipMex ก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือเราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้หลังจากรับหนังสือร้องเรียนแล้วนะคะดิฉันจะยื่นญัตติด่วน เพื่อตั้งกรรมาธิการวิสามัญและสอบสวนเรื่องนี้เรื่องนี้อาจจะแตกต่างเล็กน้อยจากกรณีของ Stark นะคะแต่ว่านำไปสู่กรรมาธิการวิสามัญเช่นกันเพื่อสืบสวนว่าเกิดอะไรขึ้นและหากมีการจำเป็นจะต้องประสานงานกับกลต.สิงคโปร์หรือว่าประเทศไหนก็แล้วแต่เพราะด้วยรายละเอียดของเนื้อหาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วย
อืม อืม ก็จะมีการประสานงานให้นะกลต. สิงคโปร์
หากต้องมีการประสานงานหรือต้องแก้ปัญหาในลำดับต่อไปนะคะเราก็อยากให้ไปถึงขั้นนั้นและก็ให้ผู้เสียหายได้รับประโยชน์มากที่สุดแล้วก็ป้องกันไม่ให้มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตนะคะโอกาสนี้นะคะดิฉันอยากจะให้ตัวแทนผู้เสียหายได้มาเล่าให้ฟังนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างและเขาคาดหวังสิ่งใดบ้างเพื่อให้มันดีขึ้นหลังจากนี้ต่อไปค่ะเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสื่อมวลชนแล้วก็ขอขอบคุณพรรคก้าวไกลแล้วก็สสทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ด้วยกันเนี่ยนะคะ อยากจะเล่าสั้นๆว่า เพื่อ ให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน ความเสียหายของเราเหมือนที่สสชุติมาได้เกริ่นไปแล้วเนี่ยค่ะไม่ใช่การลงทุนแต่ความเสียหายของเราเกิดจากการฝากสินทรัพย์ดิจิทัลในบริษัทนี้ที่ชื่อ ZipMex Thailand และบริษัทนี้ก็ถูกดูแลกำกับจากกลต.ในเคสเดียวกับ Stark ดังนั้นมันเลยเกิดคำถามใหญ่มากๆว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นในราชอาณาจักรไทยได้ด้วยหรือ เพราะการฝากของเราคล้ายๆกับการฝากในธนาคาร ไม่ควรที่จะเกิดความเสียหายหรือเปล่า ดังนั้นก็อยากจะแจ้งให้ทราบแล้วก็ชี้ชี้แจงว่าความเสียหายของเราเกิดจาก
ประมาณนี้นะครับค่อนข้างยาวนะครับก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับแต่อย่างน้อยมันก็มีการหยิบเข้าไปในมีมีกระบวนการอื่นแล้วกันนะฮะ หลายคนมองเป็นเรื่องของเกมการเมืองก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับเรื่องของการใช้ประโยชน์ต่างๆนะครับแล้วก็อย่างน้อยนะครับว่าผู้เสียหายเนี่ยก็ยังมีที่พึ่งมากนะผมเห็นค่อนข้างกระชุ่มกระชวยในกลุ่มผู้เสียหาย กับข่าวนี้พอสมควรนะฮะ ว่ากันไปลองดูแล้วกันส่วนตัวมองว่าเราก็ทราบเหตุผลกันดีอยู่แล้วนะว่าเงินมันไม่อยู่แล้วแล้วเงินมันถูกเอาไปไหนนะเราก็เราก็ไล่เรียงเหตุการณ์กันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับว่าเงินถูกฝากที่บริษัท ZipMex ZipMex โอนไปที่สิงคโปร์สิงคโปร์เอาไปฝากต่อที่บาเบลกับเซลเซียสบาเบลเซลเซียสล้มนะครับไม่คืนเงิน ประเด็นคือกรณีของการกระทำแบบนี้นะครับมันเป็นเรื่องของการเอาเอาสินทรัพย์ดิจิทัลของประชาชนนะของคนไทยเนี่ยเอาไปส่งไปทางนู้นโดยที่ผู้เสียหายรู้เรื่องไหมอะไรแบบนี้นะครับต่อไปนี้ก็จะเป็นการสู้คดีเรื่องพวกนั้นแล้วถ้าพิสูจน์มาแล้วว่ามันมีความผิดแล้วอย่างไรนะก็มันก็ไม่มีตังค์แล้วเนี่ยแล้วยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามันก็ฝั่งนู้นก็ไม่คืนนะมันหายไปแล้วอ่ะนะแล้วก็ดูถึงฝั่งนี้ด้วยนะฝั่งฝั่ง ผู้กำกับดูแลเราเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะฮะ กฎมันไม่ชัดอันนี้ผมเห็นด้วยนะกฎมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยังมีช่องโหว่ทำให้มันเกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นข้างหน้าถ้าเราบอกว่า Exchange นี้หรือบริษัทนี้ได้รับการคุ้มครองนะกำกับดูแลจากกลตเนี่ยความน่าเชื่อถือมันจะอยู่ตรงไหนหลังจากนี้มากกว่านะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะเฝ้าติดตามนะฮะหนึ่ง สองประเด็นประเด็นแรกคือแล้วเสียหายนี้ตกลงมัน ใครต้องรับผิดชอบอะไรยังไงผิดอย่างไรนะประชาชนจะได้รับการเยียวยาแค่ไหนประเด็นที่สองคือหลังจากนี้ มันจะเกิดขึ้นแบบนี้อีกไหมนะฮะอันนี้คือสิ่งที่อาจจะต้องติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ